สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูแกงไก่ใส่มะเขือนะครับ เราก็ใส่เป็นการแกงใส่ใบโหระพานะครับ ไก่บ้านไก่เหนียวบ้านนะครับ ไก่ธรรมดานะครับ หั่นสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมะเขือนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ หั่นชิ้นพอดีแล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็จะหั่นชิ้นใหญ่ หั่นให้พอดีคำนะครับ ผมก็จะหั่นพอดีคำนะครับ ซึ่งเนื้อไก่เราจะไม่หั่นมากนะครับ จากนั้นก็มาตำเครื่องแกงนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมนะครับ มันตำแล้วมันไม่ค่อยแหลกนะครับ มันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เราก็ต้องใส่เครื่องบดช่วยไปหน่อยวันนี้ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ ในการทำเครื่องแกงนะครับทำพริกแกง พริกแกงบ้านนอกเราเนี่ยครับตำแบบบ้านๆเราเนี่ยครับ ใช้สมุนไพรไทยนะครับผักสวนครัวนะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยครับผม บรรยากาศวันนี้นะครับ มาทำกับข้าวเคล้ากับเสียงพิณของนักร้องดังเบิ้ลปทุมราชนะครับ ที่เล่น ในงานแห่ งานบวชของนักมวยชื่อดังนะครับซุปเปอร์เล็ก คนที่เป็น แฟนบอลแฟนมวยนะครับ หรือแฟนคลับของ ดารานักร้องนักมวยก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้โอกาส นำคลิป เสียงพิณอันไพเราะมาประกอบนะครับ หลังจากได้พริกแกงแล้วนะครับ เราก็นำมาคั่ว ใส่น้ำมันพืชไม่ต้องมากนะครับ คั่วให้เหลืองนะครับ จากนั้นก็นำไก่ ใส่ลงไปคั่ว กับพริกแกงนะครับ ให้สุกพอเหลืองนะครับ จากนั้นก็เตรียม ปรุงรสชาติตามที่เราถนัดนะครับ ก่อนจะปรุงรสนะครับ ผมก็จะทำน้ำ ก้นครกตามโบราณพาทำนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ปรุงรสเพิ่มเติมนะครับ ซอสหอยตราเด็กสมบูรณ์ใส่เข้าไปครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปผงนัวผงนัว สีสันนะครับ จากนั้นก็ใส่มะเขือลงไปนะครับ มะเขือที่เราใส่นี่รอจนไก่สุกแล้วนะครับ เพราะมะเขือเราจะไม่ให้มันสุกมากนะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปนิดนึงเพื่อความนัวและเข้มข้นนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ เป็นอันเสร็จ พิธีอุ้ยเสร็จขั้นตอนแหมพูดเป็นวิธีการนะครับ เตรียมครับเสิร์ฟ วันนี้ครับเมนูจัดไว้ อีกหนึ่งเมนูครับ ส่วนใครที่มีเมนูเด็ดๆดีๆก็ทำลงมาอวดกันได้นะครับ ผมก็ทำแบบบ้านๆนะครับ ทำตามบางเมนูผมก็นึกอยากทำผมก็ทำนะครับ บางทีมันก็ไม่มีตำรานะครับ จัดไปครับเมนูกล้วย พร้อมแล้วครับ เอาไว้กินแก้เผ็ด เสร็จสิ้นแล้วครับเรียบร้อยเมนูสำหรับวันนี้